วันอังคารสีม่วง ไม่ได้ถ่ายเลยดิใช่ไหม เออ จำไม่ได้ว่ากดโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายหรือเปล่า
โอ้โหตายทำอย่างนี้คือ
ไม่ได้หยิบทั้งโทรศัพท์ไม่ได้หยิบกล้องไม่ได้หยิบอะไรทั้งสิ้นจำไม่ได้ว่าเราได้ถ่ายทำไมเราอ้วนจังเลยอะดูดิอ้วนแบบอ้วนเลยอะ
เหรอทำไมเสื้อกู
ไม่โอเคอะ หมดวันแล้วนะคะตอนแรกวันนี้ว่าจะไปลอยคอรอคอย
แม่จอห์นคอนเนอร์ชื่ออะไร
เปลี่ยนแผนอีกแล้วเบื่อ
เสื้อตัวไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้เอาเสื้อคุณคุณไปเลย
คุณจะทำเสื้อผมหายเสื้อผมอยู่ไหน
อืม
เออเนี่ยอันนี้เสื้อผมมาคุณเอาไป
ของจริงเดียวอ่ะทำเสื้อผมหายเสื้อผมอยู่ไหน
อันนั้นก็จะกำลังมา อันนี้ก็ก็กำลังไป อันนั้นก็งานต่อตูดต่อตูดต่อตูด โอ้โห แล้วเนี่ย วันที่เก้าวัน เหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนหน้าจะต้องมีตารางสอนแล้ว ดู ฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะสองคนนี้เท่ากัน
ต้องจัดตารางสอนเกี่ยว
เท่ากันป่ะสองคน
เรื่องอื่นเยอะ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 เข้ามาเต็มเลย
อายุเท่ากันป่ะ
โอ้โห แนะนงแนะแนว
น้อยจัง
กินแกนอะไร โอ้ย มันว่าง
อะไรนะ
พี่พี่คิดว่าผมอายุเท่าไหร่ถ้าเกิดแบบว่า
อ่ะดูดูโตกว่านิวไม่ไม่เห็นว่าไม่ร่างใหญ่ดูโตกว่า
ดูหัวดิ อยากตัดผมแล้วว่า ไม่ได้ลงไปตัดผมเลย ดูผมยาวแล้ว
เดินเดินมานะช้อปปิ้งอยู่
ยาวแล้วก็วุ่นวุ่นพันพันยังไงก็รู้นอนแล้วก็ร้อนร้อน
ไม่ไล่กันเลย
วันนี้ทำอะไรกินดีวะ
ใช่เหรอ ไอ้เอาดีถ้าต่อสินะครับใครใครดูแบบอ่ะ
จอดรถหน้าบ้านละ จอดสนิทเลยนะ แต่ดียังไม่ได้กดดับเครื่อง หันไปเจอ อ๋อ ว่าจะลงไปเติมน้ำมันนี่หว่า น้ำมันมันลดลงมาเหลือสองจุดแล้วไง แล้ววันนี้น้ำมันมันราคาลงก็เลยจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันขึ้นอีก เห็นมันลงเยอะก็เลยลงไปเติมเลยดีกว่า ลืมไปหมดอะเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ลืมไปหมด แล้วเมื่อกี้ขับรถผ่านเจอศพลูกหมา นอนตายอยู่ใต้บ้านพักอาจารย์ เรื่องมันเต็มตัวเลยอุ้ย สงสารมันวะ แต่น่ากลัวมากกว่า มันน่ากลัวงั้นวะ ไม่เข้าใจ จะย่องทำไมเนี่ย ขับรถก่อนนะ ร้อนน่ะ อาบน้ำสระผมอีกแล้ว หัวจะร่วงหมดแล้วนะ
คารานาโม
นี่ผมคั่วเบคอนเองอ่ะ
เฮ้ยคาโบนาร่านี่
ดู เป็นบล็อกเลย เราอยากถ่าย คอนเทนต์ relationship ความสัมพันธ์ ของเรากับผู้คนต่างๆในชีวิตตั้งแต่เกิดมา อยู่ดีก็นึกถึงคอนเทนต์เรื่องนี้ขึ้นมา จริงๆ เออ มันน่าจะเป็นอีกเพลย์ลิสต์หนึ่งที่จะสร้างขึ้น
ต่อด้วยหนามเบอร์สอง
ทำไมถึง อยากถ่ายเพราะว่า
มาม่าเนี่ยได้แล้วปะ
โดยปกติลักษณะนิสัยส่วนตัวเป็นคนแบบเริ่มตั้งแต่ครอบครัวเป็นคนไม่บอกรักไม่บอกคิดถึงไม่บอกความรู้สึกอะไรใดๆของตัวเองกับ ใครใดๆเลยมาตั้งแต่เด็ก แต่พอโตมาอย่างที่บอกพอเริ่ม เริ่มมีประสบการณ์ของการสูญเสียไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายปากหนักๆมันก็เริ่มพูดมากขึ้น ก็เลยอยาก
โอเคครับ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะครับขอโทษที่ทำให้ตกัใจครับคุณ
อยากบันทึกเอาไว้ เอาไว้ให้ต วเองดูหรือเอาไว้แต่มันไม่ได้พูดเยอะขึ้นพูดมากขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นคนที่พูดอะไรมาก
ขอเชิญ เดียร์มิกลุกเข้าตังที่ห้อง
แต่คิดว่า
fan talk ครับ
มันอาจจะเป็น
เดียร์มิกลุกเข้าตังที่ห้อง fan talk ครับ
บันทึกหนึ่งที่เผื่อ
ทำเลยนะทำเลย
ถ้าเราอยู่หรือไม่อยู่หรือถ้าเขาบังเอิญมาเห็นไม่ว่าใครก็ตามหรือแม้กระทั่งคนที่ตายจากไปแล้วด้วยซ้ำเขาไม่ได้เห็นแล้วแต่
อ้าวเมื่อกี้
เราอยากระลึกถึงเขาเฉยๆอะไร
ไปไหนมาเมื่อกี้ห้องน้ำเหรอ
อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งที่เราได้
อยู่ในห้องนั้นเหรอ
บอกความรู้สึกของเราถ้าถึงแม้เขาจะไม่เคยได้ยินผ่านหูเขาเองก็ตามแต่จะบันทึกไว้ว่ามันคือความรู้สึกของเราเองจริงๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเล่าเริ่มมาตั้งแต่เด็กๆเลยมันไม่เยอะหรอก เพราะเราไม่ค่อยมี
พี่เตรียมตัวพี่ กับพี่
ไม่จริงอะเราเป็นคนเพื่อนเยอะมาก
อ่ามันจะกระเด็นร้อนเลย
เราจะบอกว่าเราเป็นคน
ไม่ มันจะต้อง
เราเป็นคน
เลย โอเคหนึ่งตรงกลางลงกลางไหมหรือลงไหน ตรงกลางก็ได้
เราคนรู้จักเยอะดีกว่า
ตรงนี้พี่ตรงนั้น
แต่เราจัดลำดับคนรู้จักพอสมควร
อืม
เราถึงชอบพูดว่าตัวเองเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรแบบนี้ <laughs> โอเคแต่วันนี้พอเพราะไม่อยากขยับเยอะเนื่องจากดูติดผู้ชายด้วยไง ดูเยอะมากดูจนแบบ
ดีเลยนะ
จะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยช่วงนี้แบบ รู้สึกชีวิตตัวเองไม่ไร้ประโยชน์นิดๆอยู่แล้วนะเนี่ยเริ่มละเริ่มละ
หรือว่าใช้น้ำนี้
ถ้าดูแล้วไม่มีประโยชน์นี่จะเดี๋ยวจะเลิกดูละต้องหาคุณค่าให้ตัวเองเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าก็จะนอนนิ่งๆด้วยเพราะว่ามันร้อนถ้าดูอะไรก็จะอยู่นิ่งๆขยับตัวมากแล้วเหงื่อมันออก มันดีนะจ๊ะ
สามฟองเป็นไข่แดง